สวัสดีนะคะเอ่อสวัสดีทุกท่านนะคะ ในเรื่องของป่าหิมพานต์นะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะอ่าในในศาลชั้นต้นนะคะศาลชั้นต้นได้มีการ ตัดสินให้มีโทษเนาะทั้งโทษจำและโทษปรับด้วยนะคะเออคือคือแพ้คือหลาบคาบนะนะแล้วทางอ่าทางพ่อพระเอกนี่ คือรู้สึก เขาเรียกว่าหมดกำลังใจเหนื่อยหน่ายแล้วก็อิ่ม กับ กับ อันที่เคยที่เคยแบบว่าเหมือนกับว่ามีกำลังมีมีคำพูดที่ให้กำลังใจโอ้ยชนะแน่นอนชนะแน่นอนมันผิดหวังอะนะมันผิดหวังแล้วก็มันมีความรู้สึกว่า ไม่อยากทำอะไรต่อ ในเมื่อศาลตัดสินแล้วก็รับ รับโทษไป เออ เออรับโทษไป เสียค่าปรับไป มีโทษติดตัว ก็ไม่เป็นไร แต่มันมันเหนื่อยแล้วกับการที่จะต่อสู้ ก็เลยไม่ไม่อุทธรณ์ต่อ แต่ทีเนี้ย ทางอัยการนะคะ อืม ทางโจทก์มีการอุทธรณ์ต่อทีนี้นะมีการมีการอุทธรณ์ต่อในเรื่องของป่าหิมพานต์ใช่ไหม มันก็เลยเป็นสาเหตุในชั้นอุทธรณ์ให้ตัดสินให้ยืนต้น ค่ะ เพราะอะไร เพราะเราไม่สามารถเอาเอกสารตัวใหม่นี่เข้าไปในชั้นอุทธรณ์แล้ว หมายถึงเอ่อเอกสารที่เรามีนี่เราเราไปได้ตัวที่ยืนยันว่ามีสคสที่ที่ใช้ได้จริงที่ มันมีการแจ้งการถือครองสิทธิ์น่ะไอตัวจริงน่ะ มันได้มาหลังการตัดสินชั้นต้น แต่ชั้นอุทธรณ์เราไม่ได้เราไม่ได้ยื่น เราไม่ได้ยื่นอุทธรณ์มันก็เลยเอา เอาหลักฐานตัวใหม่นี่เข้าไปในสำในอันนี้ไม่ได้ไง อืม ถ้าเราจะต่อเราทำได้แค่แก้อุทธรณ์นะคะ เราไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานใหม่นี่เข้าไปในชั้นอุทธรณ์ได้ มันก็เลยกลายเป็นตัดสินชั้นอุทธรณ์ในในเรื่องของการอุทธรณ์นี่เป็นตัดสินยืนต้น ยืนต้นก็คือชั้นต้นตัดสินยังไง อุทธรณ์ก็ตัดสินโทษเหมือนเดิมอย่างนี้นะ อืม นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดาย เอ่อ หลังจากที่ชั้นต้นเสร็จใช่ไหม ก็มาเจอทนายทีม ทีมทนายทานตะวันเนาะ ทีมทนายทานตะวันอะ ดอกทานตะวันนะ ทีมทนายดอกทานตะวันน่ะ เพิ่งจะเข้ามาหลังจากที่มีใครบางคนรับผิดชอบในเรื่องของป่าหิมพานต์ไปแล้ว อืม ในเรื่องของป่าหิมพานต์นะมีมีมีทนายรับผิดชอบไปแล้วใช่ไหมอืม ทีนี้ทีมทนายของทีมทนายดอกทานตะวันน่ะ เพิ่งจะมาทีหลัง แล้วทีเนี้ยทาง ทางพ่อพระเอกนี่ ไม่อุทธรณ์ต่อ แล้วก็หมดเวลาในการขออุทธรณ์มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้อุทธรณ์ ค่ะ เข้ามาตอน สายไปแล้วนะอือ แล้วบัดทีนี้เราได้เอกสารมาตอนช่วงช่วงอุทธรณ์พอดีแบบนี้นะแต่ทางโจทก์มันทางโจทก์เขาอุทธรณ์ไงเขายื่นเขายื่นอุทธรณ์ไงเราก็เลยทำได้แค่แก้อุทธรณ์ ค่ะเราไม่สามารถยื่นเอกสารตัวใหม่เข้าไปได้เนาะอืมค่ะ เข้ามาตอนแมนมาตอนมาตอนสายแล้วนะ <laughs> มาตอนจบแล้ว <laughs> ก็เลยเอ่อยอมรับสภาพในในคำตัดสินนั้นไปเนาะอืมค่ะอืม
ได้จากได้เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ค่ะ
ที่ได้
เรารู้ว่าใครกลับคำ อืม ก็ อาพี่มณีการสวัสดีค่ะอืมคิดว่าลุงป้าคนบ้านๆจะตัดสินอะไรก็ อ่าให้มันจบไปแต่เดชบุญลุงป้าบุญนำเลยมาเจอท่านอะใช่ค่ะมาก็ สำหรับคดีใหญ่นี้ก็ก็ถือว่าโอเคมากที่ได้มาเจอทีมทนายชุดนี้เนาะค่ะ อืมก็ <coughs> แต่ว่าในเรื่องของที่มันที่ป่าหิมพานต์ที่มันผ่านไปแล้วน่ะก็ยอมรับไปแล้วนะคะแล้ว ไม่แน่นะคะอืม ค่อยสิเว้าได้บ่นี่ อาจจะมีการ ลื้อลื้อลี่ลี่ <laughs> นะเอออาจจะมีการรื้อมีการค้นมีการอ่าสิว่าจังไดวะเออ นะเออในส่วนนี้นะอืมค่ะในส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่าทางพ่อพระเอกเขาจะรักษาสิทธิ์ตัวเองไหมนะคะแต่ว่าอ่าเอกสารอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็ พร้อมอยู่เนาะเอ่อในเรื่องของการที่จะรักษาสิทธิ์ทวงคืนความบริสุทธิ์ของตัวเองคืนมาอืมนะเอ่อตอนนี้นะคะพอลลี่ก็เก็บรวบรวมเอกสารทุกอย่าง ไว้ มีมีมีหมดอ่ะอืมคือคือถ้าอยากทำอะไรก็มาขอได้เลยอืมนะคะ ในเรื่องของเออ ลี่ก็เพราะเออลี่นั่นแหละเออ <laughs> แต่หนูว่าน่าสมควรอย่างยิ่งสมควรที่จะเรียกร้องเรียกร้องความบริสุทธิ์ของตัวเองคืนมา หนูคิดว่า น่าจะทำอย่างยิ่งเลย ค่ะ เนาะ <laughs> ถ้าเป็นหนูนะเอ้าก็กูบ่ผิดนะกูไม่ได้ลุกนะเออที่ดินน่ะมันมีการถือของมาอยู่นั่นเออ <laughs> ได้ถ้าเป็นหนูนะ <laughs> หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเป็นคนผิดดอกอืมนะ อืม ลุงคงเห็นว่าทนายคนนี้ทำคดีไหนก็แมน พี่แคทนะ ความรู้สึกนั้นน่ะณตอนนั้นคือคนหมดอะไรตายอยากคือคนแบบ เขาเรียกว่าหมดหวังสิ้นหวัง แล้วในวันที่ตัดสินก็มองหาก็ไม่เห็นก็แบบ อะไรกูเจอกับอะไรเนี่ยแล้วกูก็เสียตังค์ เออแล้วกูก็เสียตังค์แล้วกูก็แบบ เสียเวลาเสียทุกอย่างอย่างอ่ะแล้วมาได้คำตอบว่าเออแบบนี้อ่ะมันคนมันก็เลยเหมือนคนสิ้นหวังแล้วกูไม่อยากทำอะไรต่อแล้วในเมื่อว่ากูผิดก็กูก็ผิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะอืม อืม เอาไว้เซอร์ไพรส์ค่ะมันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ อืม เข้าใจเข้าใจเลยนะตอนนั้นอะว่าเออทำไมลุงถึง เออทำไมพ่อพระเอกถึงถึงไม่ดำเนินการอะไรต่อเพราะว่ามันมันมันเสียความรู้สึกตรงนี้นะเออ เสียความรู้สึกตรงนี้ ค่ะ โอ้ยดันดันดันหนึ่งพันห้าร้อยไลค์จ้า พี่เล็กนะคะสวัสดีค่ะเออ พอลลี่ ไปลด ไปลดให้ผอมสวยกว่าลำไยอ่ามันลดบ่ได้นี่เร็วอืม ช่วยลุงทวงคืนเลยค่ะอย่าให้พวกมันลอยนวลใช่ไหมพี่แค่หนูก็อยากนี่หนูช่วยนะถ้าจะเอาน่ะ แต่เห็นบอกว่าเอ่ออยากให้คดีหลักคดีใหญ่อ่ะ ผ่านพ้นไปก่อนแล้วเขาค่อยดำเนินการเขาบอกงี้นะอืมหนูก็เลยได้ได้แค่ทำเก็บเอกสารเก็บหลักฐานไว้รอนะคะเพราะว่าในส่วนที่หนูทำณตอนนี้น่ะงานอ่าสิ่งที่หนูดำเนินการณตอนนี้น่ะคือมันเกี่ยวข้องกันไงกับอ่าป่าหิมพานต์เนี่ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเราได้หลักฐานมาโดยปริยายแบบได้หลักฐานในการ ทวงความบริสุทธิ์ของพ่อพระเอกนี่มาด้วยนะเออมันมันคือมันมันพ่วงกันมันก็เราก็เลยได้ได้แค่ช่วงนี้เราก็ทำได้แค่เก็บรวบรวม หลักฐานไว้รอนะคะรอให้รอให้เขาว่างรอให้เขาเอ่อเคลียร์ปัญหาใหญ่ให้ได้ก่อนเนาะ ให้ได้ก่อนแล้วก็วันไหนเขาพร้อมก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่งต่อให้นะคะในเรื่องของหลักฐานเนาะอืมแต่หนูเชียร์มากๆเลยหนูเชียร์ให้มีการเรียก เรียกร้องทวงความบริสุทธิ์ตัวเองคืนมานะอย่างน้อยๆคือเราก็ไม่มีประวัติไม่มีประวัติในการกระทำผิดเนาะค่ะ อืม ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเพราะต้องการ ทำยังไงก็ได้ให้ดูเป็นคนเลวแม่นอืม คนในคนไม่ดีที่สุดนั่นแหละคือจุดประสงค์ใช่ค่ะในจุดประสงค์ทั้งหมดทั้งมวลคือจะให้สังคมหรือว่าจะให้อ่าอ่า คนทั่วไปนี่รู้ว่า เหมือนกับสร้างสร้างภาพให้เขาคนอื่นมองว่าคนคนนี้นะไม่ดีนะคนคนนี้ชอบกระทำผิดกฎหมายนะเพื่อที่จะไปสนับสนุนในเรื่องของของอ่า ของเอ่อคดีใหญ่คดีหลักว่าคนคนนี้นะมีพฤติกรรมไม่ดีมีพฤติกรรมที่ชอบทำผิดกฎหมายนะแล้วเรื่องคดีหลักจะเอามาโยงกับคดีหลักเข้าใจไหมเออหมายถึง พยายามทำให้ ภาพพจน์น่ะ ไม่ดี ภาพพจน์ของพ่อพระเอกนี่เออ คือ คือพยายามยัดเยียดความไม่ดีให้ อ่าให้สังคมมองว่า เป็นคนที่ไม่ได้มีความดีอะไรชอบกระทำความผิดกฎหมายชอบอืม ชอบชอบแบบทำเรื่องอะไรที่มันผิด มัน มันจะเป็นส่วนที่เอาไปสนับสนุนสนับสนุนในเรื่องของคดีหลักคดีใหญ่ที่ทำให้ศาลมองว่าอ้าวคนคนนี้เนี่ยทำผิด กฎหมายกี่ครั้งกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยนะอืมค่ะแต่มันก็แค่ <coughs> มันก็เป็นช่วงที่กระทำความผิดในช่วงแค่ที่ ระยะเวลาแค่แค่ในช่วงที่เกิดเหตุคดีหลักใช่ไหม อืมค่ะ ค่ะใช่ค่ะฟ้าฟ้ามีตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ แล้วก็เวรกรรมก็มีจริงด้วยอืม ค่ะ พี่บุญคำจะสงสัยอีหยังส่งสติกเกอร์อีหยัง มันอะไรลึกซึ้งค่ะเรื่องนี้มันมีอะไรที่ลึกซึ้งแล้วก็ คือ อ่าสิ่งที่อยากจะพูดหรืออยากที่เอามานำเสนอนี่คืออยากจะบอกว่า เอ่อหน้า หน้าสื่ออย่างหนึ่ง แต่หลังสื่อมัน มันมีความซับซ้อนมีเรื่องอะไรที่ บางทีบางครั้งเราเอามาพูดไม่ได้ เนาะจนกว่าเรื่องเราจะผ่านพ้นไป มันถึง มันถึงจะสามารถพูดได้แต่ก็ยังพูดได้ไม่หมดนะเพราะว่าถ้าพูดไปมันก็จะอาจจะเป็นอะไรที่อาจจะเข้าข้อกฎหมายอาจจะอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอืมนะ ค่ะ ใช่ค่ะพี่นิตยา ฟัง ฟังแล้วเข้าใจมากๆเลยลุงปาโดนทุกเรื่องทุกประเด็นค่ะนะคะ ใช่ค่ะพี่ชนาการนะคะสักวันชาวโลกต้องรู้ว่าใครทำ <laughs> มันความจริงมันมีหนึ่งเดียวความจริงนะมันต้องเปิดถูกเปิดเผยอยู่แล้วนะคะอืม แต่กว่าจะบางครั้งมันก็อาจจะใช้เวลาหน่อยกว่าจะความจริงจะเปิดเผยเนี่ย คนที่โดนกระทำนี่ก็โอ้โหเจ็บช้ำไปหมดแล้วนะคะอืม ค่ะ มันกระบวนการสมคบ อืม ชี้เป้าไปทางเดียวกันหมดเดียวกัน มัดแขนมัดขาลุมกระทืบ แต่คนที่ถูกกระทืบก็ยังท้าตีท้าต่อย มันก็ยิ่งกระทืบค่ะ อืม <laughs> บ่เว้าเลยก็บ่ได้ซะล่ะ เออ นั่นก็ได้ พี่มีสุข <laughs> บางทีเขาก็อ่านอั้นนะนะ เออ คือเขาถูกกระทำมันต้องมี มี มีเขาเรียกระบายบ้าง พูดบ้าง เนาะ เออ ผู้ถูกกระทำน่ะ อืม ถ้าไม่ ถ้าไม่พูดอะไรเลย มันก็ มันเหมือนคนโดนเหยียบอะ เหยียบซ้ำๆซ้ำๆมันก็ต้องมีสู้บ้างแหละ ใช่ไหม เออ ค่ะ